ตอนนี้นะครับ Xiaomi 14T Series เดิน walk in ไปซื้อหน้าช็อปกันได้แล้วนะครับ เลยจุด pre-order กันมาแล้ว ซึ่งการมาครั้งนี้นะ ก็ยังมากับเลนส์ Leica Summilux อยู่นะครับ ตามรอย Xiaomi สิบสี่ ที่เป็นรุ่นพี่นั่นเอง ก็จะมีความเหลี่ยมความโค้งแตกต่างกันด้วย และอีกอย่างหนึ่งคือ ขุมพลังภายในครับสำหรับรุ่นพี่อย่าง Xiaomi 14T Pro ตัวนี้นะครับ มากับ Dimensity เก้าสามศูนย์ศูนย์ Plus แล้วก็ตัวน้องนะครับ ก็คือ Dimensity แปดสามศูนย์ศูนย์ Ultra แน่นอนว่ามันคือเรือธงของเจนก่อนนั่นเอง สำหรับใครนะครับที่ซื้อ Xiaomi ตอนนี้นะครับต้องเสียใจด้วยนะ อุปกรณ์ในกล่องเขาไม่ได้แถมอะแดปเตอร์มาแล้วนะครับ ในกล่องเนี่ยที่ให้มาก็จะมีสายชาร์จนะครับ A to C นะ เข็มแกะถาดซิม คู่มือการใช้งานนะครับ แล้วก็จะมี soft case สีเทาๆหม่นๆดำๆหน่อยนะครับ ซึ่งโอ๊ตชอบเป็นการส่วนตัวเพราะว่า soft case ที่เขาให้มาเนี่ยคุณภาพค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็มีการกันขอบกันปุ่มมาเรียบร้อยก็คือไม่ต้องซื้อเคส เราก็ยังสามารถใช้งานได้นะครับ แต่ถ้าเกิดกลุ่มที่ pre-order ช่วงแรกๆเนี่ยเขาก็จะแถมอะแดปเตอร์พร้อมสาย A to C อีกหนึ่งเส้นนั่นหมายความว่าคุณจะมีสายชาร์จ สอง เส้นนะครับ แล้วก็ สิบสี่ ที Pro นะครับ จะแถมนาฬิกาด้วย แต่ว่าตัว สิบสี่ ที โอไม่แน่ใจว่าจะแถมอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่านะครับสำหรับสีในครั้งนี้แล้วกันนะครับเขาเปิดตัวมาด้วยกัน สาม สีหลักๆ ทั้ง สอง รุ่นก็จะมี Titan Grey นะครับ ซึ่งเป็นสีนี้ดูแบบโอ้โหล้ำมากๆ ดูอวองก้ามากๆนะครับกับอีกสีหนึ่งเรียบๆนะครับ Titan Black แล้วก็อีกสีหนึ่งครับ สีที่สาม Titan Blue นะครับ ก็จะเป็นแนวสุขุมนิดนึงนะครับ ส่วน สิบสี่ ที จะมีสีเสริมพิเศษมาอีกสีหนึ่งก็จะเป็นสีที่เพิ่มความสดใสขึ้นมาเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ นั่นก็คือ Lemon Green นั่นเอง ซึ่งเราไม่มีตรงนี้นะครับ ก็ไปหาดูกันได้ครับ ถ้าในเรื่อง sizing เนี่ยก็ถือว่าไม่หนีกันมากนะครับ ถ้าเกิดพลิกด้านหน้าเนี่ยจะรู้เลยว่ามันแทบจะเหมือนกัน แต่ถ้าเกิดดูด้านหลังนี่จะเห็นความแตกต่างเล็กน้อยแล้วนะครับ ก็คือด้านซ้ายเนี่ยเป็นตัว สิบสี่ ที ธรรมดา ด้านขวาเป็นตัว สิบสี่ ที Pro จะเห็นได้ว่าตัว สิบสี่ ที Pro มีความโค้งเล็กน้อยในเรื่องของฝาหลังครับ มัน slope ขึ้นมานะครับ เริ่มกันที่ตัว สิบสี่ ที ก่อนแล้วกันนะครับ วัสดุของเขาเนี่ยเป็นกระจกแบบด้าน ซึ่งเวลาเราจับแล้วติดรอยนิ้วมือได้ยากนะ เหมาะกับโอ๊ตมากกว่า เพราะว่าเป็นคนทา hand cream นะครับ แล้วก็เป็นคนที่เหงื่อออกมือได้ง่าย แตะเท่าไหร่เนี่ยรอยก็จะไม่ค่อยขึ้นนะครับ แต่ว่าวัสดุเนี่ยก็จะมีความ drop ลงมานิดนึงตรงที่ว่าเขาไม่ได้ใช้ขอบเครื่องเป็นโลหะ นั่นหมายความว่ามันก็จะมีความทนทานที่น้อยกว่า แต่โดยรวมแล้วถือว่าก็ถือว่าถึกแล้วนะครับ กระจกด้านหน้าก็ Gorilla Glass Victus ทู ด้วยนะครับ ก็ถือว่าใช้งานได้แหละ แต่ถ้าเกิดเราเทียบกับตัว Pro กันบ้างครับสำหรับตัว Pro เองนะครับ เขาใช้โลหะทั้งฝาหลังขอบเครื่องนะครับ ทุกอย่างเป็นโลหะหมดเลยนั่นหมายความว่าสัมผัสมันก็จะรู้สึกดีกว่า ส่วนตัวเลยชอบสัมผัสของตัว สิบสี่ ที Pro มากกว่า แต่ว่าแลกมาเหมือนกันนะครับ กับราคาที่เพิ่มสูงกว่าอีกเล็กน้อยนะครับสองตัวถ้าเกิดเทียบกันนะครับ สิ่งที่โอ๊ตมองว่าน่าจะแยกแยะได้ง่ายเลยก็คือนี่ความโค้งของฝาหลัง แล้วก็ขอบเครื่องที่ตัว Pro จะมีเส้นเสาสัญญาณเห็นปะชัดเจน ขณะที่ตัวธรรมดาจะไม่มีครับโมดูลกล้องเองนะครับก็มีการจัดเรียงมาแทบจะเหมือนกันเลยนะครับ อย่างตัว Pro นะครับสีเทานะครับสี Grey เนี่ยนะครับต้องบอกว่าเลนส์ของเขานะ หนึ่งจุดหก สองจุดสอง นะครับระยะ สิบห้า หกสิบ Spherical ครับขณะที่ตัวธรรมดานะครับจะเป็นตัว เอฟ หนึ่งจุดเจ็ด สองจุดสอง นะครับ ระยะ สิบห้า ห้าสิบ เอ เอส พี เอช ด้านหลังนะครับ ไม่ใช่ตัวระยะเลนส์นะครับ แต่ว่าเป็นชิ้นเลนส์ที่เขาใช้นะครับ ส่วนระยะเทียบเท่าที่เขาเทียบกับกล้อง สามสิบห้า มิลที่เป็นกล้องฟิล์มเนี่ย ก็จะมี สิบห้า หกสิบ สิบห้า ห้าสิบ เนี่ย ซึ่งตรงนี้มีความแตกต่างกัน ถ้ามองภาพรวมแล้วตัว 14T Pro ก็จะมีความได้เปรียบกว่านะครับ ก็ตอนนี้ในเรื่องของความเคลียร์ใสอ่ะก็จะชนะไป แล้วก็ในเรื่องของระยะเลนส์เมื่อถ่าย telephoto ตัวนี้ก็จะได้เปรียบกว่า เรื่องโครงสร้างเมนูกล้องนะครับ ก็ยังคงเป็นเหมือนเดิมทั่วไป มีโหมด Pro ภาพยนตร์วิดีโอนะครับ รูปถ่ายอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งการใช้งานนะครับ โอจะแนะนำเบื้องต้นแล้วกัน เพราะหลายๆคลิปก็พูดไปแล้วนะ ก็คือความเป็น Leica เขาเนี่ย สามารถเลือกได้ว่าจะเป็น Leica Vibrant หรือว่าเป็น Leica Authentic ครับ Vibrant เนี่ยขอบก็จะมีความเคลียร์ใสนะครับ แต่ถ้าเกิดเพิ่มเป็น Authentic ปุ๊บเนี่ย จะมีความเป็น Cinematic มีความดราม่าเข้ามา เพราะว่าขอบจะมีการใส่ vignette นะครับ ซึ่งโอชอบโหมดนี้นะ เวลาเราถ่ายแล้วเนี่ยเรารู้สึกว่าภาพเนี่ยมันดูเล่าเรื่องราวได้ค่อนข้างดีเห็นปะมันดูเป็นดราม่า มันดูเป็นกล้องฟิล์มนะครับสำหรับระยะที่ให้มาของตัว 14T Pro นะครับ มี ศูนย์จุดหก ครับนะ หนึ่ง สอง สองจุดหก แล้วก็ ห้าเอ็กซ์ นะครับ จะเห็นได้ว่าเวลาเราซูมนะครับ เลนส์จะมีความกระชาก เพราะว่าเขาใช้เลนส์ที่มีความแตกต่างกันนะครับสำหรับ ห้าเอ็กซ์ เนี่ยเป็นระยะยอดนิยมที่ปัจจุบันเนี่ยเรือธงหลาย ๆ แบรนด์เนี่ยก็ชอบใช้กันนะครับ การถ่ายภาพออกมาก็ทำออกมาได้โอเคเลยนะ ในเรื่องความคมชัดอย่างเงี้ยถือว่าใช้ได้นะครับสำหรับส่วนตัวโอ๊ตก็ถือว่าให้ผ่านนะครับ อันนี้จริง ๆ วัตถุอยู่ไกลแล้วก็ขนาดเล็กมากเลยทีเดียวนะครับ ส่วนการซูมเนี่ยถ้าเกิดใครรู้สึกว่าอยากจะรู้ว่าซูมไกลๆเลยเนี่ยได้สูงสุดเท่าไหร่นะครับ เราสามารถซูมได้นะครับ เป็นดิจิตอลนะครับ เพิ่มเติมเข้าไปได้ถึง สามสิบเอ็กซ์ นะครับนะ ก็สามารถซูมได้ไปเลือกใช้งานได้นะครับ แต่ว่าหวังผลได้ไหม ก็ถ้าเกิดระยะประมาณนั้นโอก็ไม่ได้หวังผลอะไรมากมายนะครับสำหรับโหมด Pro นะครับ ก็จะมีการปรับเบื้องต้นนะครับ Ultra Wide ก็ใช้โหมด Pro ได้นะ เลนส์ระยะปกติใช้ได้นะครับ แล้วก็เลนส์ tele ก็สามารถใช้ได้ ซึ่งดีนะ เพราะว่าบางแบรนด์บางรุ่นนะครับ ไม่สามารถใช้ได้ครบทุกเลนส์ขนาดนี้ ถามว่าปรับอะไรได้บ้างก็จะมีพวก white balance นะครับ การชดเชยแสง ไอ เอส โอ นะครับ หรือว่าโฟกัสต่างๆนะครับ ตรงนี้ก็สามารถใส่ฟิลเตอร์เพิ่มเติมได้ ฟิลเตอร์นะครับ ต้องบอกว่าทุกโหมดเนี่ยสามารถใส่ได้ทั้ง Leica Vivid นะครับ Leica Natural นะครับ Black White นะครับ Natural ก็ได้นะครับอ่าก็สามารถเลือกได้นะครับ Sepia ก็มีนะครับ อันนี้เป็นฟิลเตอร์ Leica นะครับ มีมาให้ สี่ห้า อันนะครับ ส่วนฟิลเตอร์อื่นเนี่ยจะไม่ใช่ละนะ เป็นฟิลเตอร์ที่เป็นแนวกล้องฟิล์มนัวๆซะมากกว่านะครับ ก็สามารถไปเลือกใช้กันได้เนาะ ต่อมาครับสำหรับภาพยนตร์หรือว่า Cinematic นะครับ ก็จะเป็นการถ่ายวิดีโอแนวแถบยาวแบบนี้นะ ซึ่งอ่าตรงนี้นะครับปรับค่า F ได้ว่าเราจะเบลอหลังยังไง ถ่าย bokeh ยังไงนะครับ bokeh เลือกได้ สอง แบบเป็นกลมๆแบบนี้หรือว่าเป็นรีๆนะครับ ก็แล้วแต่mood อารมณ์ที่อยากจะให้มันเป็นไปก็แล้วกันนะครับ ตรงนี้เนี่ยนะครับเรายังสามารถปิด Master Cinematic ได้ด้วยนะครับ ก็เปิดปิดเนี่ยก็จะมีความแตกต่างกันนิดนึง คือถ้าเกิดเปิดไว้นะครับ ก็เขาเรียกว่ามันจะเหมือนใส่ vignette ให้อะแต่ถ้าเกิดเราเราปิดไปเนี่ยมันก็จะมีความหม่นนิดนึงนะครับวิดีโอถ่ายได้ความละเอียดสูงสุด โฟร์ เค สามสิบ เฟรมนะ เอช ดี อาร์ ก็สามารถเปิดปิดได้นะครับ ในโหมดอื่นๆเนี่ยถามว่าถ่าย หกสิบ เฟรมได้ไหมนะครับ โอ๊ตพยายามลองปรับแล้วนะ ต้องปิด เอช ดี อาร์ ก่อนนะครับ ถึงจะสามารถถ่าย หกสิบ เฟรมได้ ถ้าเปิด เอช ดี อาร์ ปุ๊บเนี่ยไม่ได้นะ ระยะเลนส์นะครับถ่าย โฟร์ เค ได้ทุกระยะเลย เผื่อบางคนต้องการไปใช้งานต่อจะได้ได้ความละเอียดเท่าๆกันนะ อ่าถ่ายภาพบุคคลนะครับ ตรงนี้เรายังสามารถเลือกฟิลเตอร์ได้นะครับ ตรงนี้เป็นระบบเลนส์นะครับ ระบบเลนส์เนี่ยถามว่ามันดียังไง คือระยะตรงนี้ถ้าคุณผู้ชมได้ลองเล่นจริงๆ จะรู้สึกว่าถ่ายคนในระยะที่แตกต่างกันที่เขาให้มาเนี่ยพอถ่ายคนออกมาแล้วเนี่ยมันจะมีความแตกต่างกัน เห็นไหมว่าระยะเลนส์เจ็ดสิบห้า มิล เราจะไม่สามารถถ่ายระยะนี้ได้แล้วนะครับ เราต้องถอยออกมาอีกนะครับ ซึ่งเป็นระยะที่เขาค่อนข้างจะ fix มา พอมัน fix มาแบบนี้เนี่ยทำให้ได้ผลลัพธ์ที่สวยนะ ถ้าเกิดถ่ายคนนะครับ ต้องเดินถอยมาอีกนิดนึงนะครับบอกว่ามันเหมือนกล้องมากจริงๆ โอ๊ตป้ายยาสำเร็จไปหลายคนแล้วเหมือนกันสำหรับการซื้อ Xiaomi นะครับ อ่าต่อมาการถ่ายไฟล์เอกสารนะครับ ไฟล์เอกสารเนี่ยก็จะเป็นการสแกนเห็นปะมันจะจับเลยว่าเป็นหนังสือมีตัว text นะครับ มีความเป็นเหลี่ยมเนี่ย มันก็จะจับอัตโนมัติเลยนะครับ ว่าจะถ่ายกรอบไหน ซึ่งถ่ายออกมาแล้วนี่ ก็จะขึ้นมา auto แบบนี้เป็นเหลี่ยมแบบนี้โดยที่เราไม่ต้องมานั่งพลิกนั่งหมุนแล้วนะครับ ก็จะได้ไฟล์เอกสารแบบนี้เลย ตัวหนังสือก็จะมีความชัดนะฮะ สามารถดูได้นะครับ สะดวกดีนะครับ แล้วก็เราสามารถเลือกเป็นสีขาวดำหรือว่าเพิ่มประสิทธิภาพให้ตัวหนังสือคมมากยิ่งขึ้นก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ได้ทุกระยะเลนส์เลยอย่างที่บอกไป โหมดอื่นๆก็จะมีโหมดกลางคืนนะครับ การถ่ายความละเอียดสูง อ่ะนี่ความละเอียดสูงก็ลองหน่อยแล้วกัน ความละเอียดสูงลองซักระยะ สองจุดหกเอ็กซ์ เนาะ เห็นไหม สองจุดหกเอ็กซ์ ไม่ได้นะครับ ต้องถอยออกมานิดนึง หนึ่งเอ็กซ์ แล้วกัน แล้วเดี๋ยวซูมตัวเทคดู ความละเอียดสูงตรงนี้ เห็นไหม มีความละเอียดตัวเหรียญตัวอะไรเนี่ย คมขึ้นมานะครับ ไข่มุกที่ดูไกลๆ ขน แสงความแวววาว ก็แสดงออกมาได้ค่อนข้างดีนะครับ อันนี้ถ้าเกิดแสงเพียงพอยังไงก็สามารถใช้งานได้นะครับ แล้วก็โหมดอื่นๆนะครับ วิดีโอคู่พาโนรามาหรือว่าการถ่ายภาพเคลื่อนไหวมี template auto ให้เนี่ย วิดีโอสั้นเนี่ยก็สามารถใช้งานเพิ่มเติมได้ ซึ่งอันนี้เป็นอะไรที่ basic พื้นฐานแหละ มันไปวัดในเรื่องของคุณภาพกล้องแล้ว ถามว่าแตกต่างไหมกับตัว สิบสี่ ธรรมดา มันแตกต่างนะครับ นิดนึงตรงที่ระยะเลนส์นะครับ เห็นไหม ศูนย์จุดหก หนึ่ง สอง สองจุดหก ไม่มีในตัว สิบสี่ ธรรมดา และระยะ telephoto สูงสุดที่ได้ความละเอียดคมชัดที่พึ่งพาได้หรือว่า optical นะครับ ก็คือ สี่เอ็กซ์ ซึ่งตัว Pro เนี่ยจะเป็น ห้าเอ็กซ์
คำถามครับ ถ้าเกิดเราถ่ายรูปออกมาเนี่ยผลลัพธ์จะออกมาแตกต่างกันไหม เขาใช้เซ็นเซอร์ตัวเดียวกันหรือเปล่า ต้องบอกแบบนี้นะครับว่า Xiaomi 14T Pro เนี่ยจะใช้เซ็นเซอร์ตัวเดียวกับ Xiaomi สิบสี่ ที่เคยเปิดตัวมาก่อนหน้านี้และโอ๊ตก็ใช้อยู่แล้วด้วยนะครับ ขณะที่ตัว สิบสี่T ธรรมดาเซ็นเซอร์จะต่างออกไปครับเขาใช้เซ็นเซอร์จากทาง Sony
อ่ะเรียงจากซ้ายไปขวาก็คือ Xiaomi สิบสี่ Xiaomi 14T แล้วก็ Xiaomi 14T Pro นะครับ ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าสิ่งที่โออยากให้ทุกคนดูเนี่ยก็คือตรงแถบลายน้ำด้านล่าง เพราะว่ามันจะแสดงผลเรื่องค่า F นะครับ ค่า shutter speed แล้วก็ ไอ เอส โอ นั่นเองครับ เริ่มจาก Xiaomi สิบสี่ ก่อนเนาะ Xiaomi สิบสี่ นะครับ ตัวนี้จะเห็นว่าระยะที่บอกคือ สี่สิบหก มิลลิเมตรนะครับ ค่า เอฟ หนึ่งจุดหก นะครับ shutter speed ห้าสิบสอง นะครับ แล้วก็ ไอ เอส โอ สี่ร้อย สิ่งที่มันมีความใกล้เคียงก็คือตัวนี้ครับ Xiaomi 14T Pro ครับ เห็นไหม สี่สิบหก เท่ากันเลยนะครับ เอฟ หนึ่งจุดหก แล้วก็ ไอ เอส โอ เนี่ย สามร้อยยี่สิบ ก็มีความใกล้เคียงกันมากที่สุด ขณะที่ถ้าเกิดเราตัดมาตรงกลางครับ ค่า เอฟ หนึ่งจุดเก้า Shutter Speed ห้าสิบ ไอ เอส โอ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ขณะที่ตรงกลางเนี่ยพอใช้เซ็นเซอร์จากทาง Sony นะมันก็จะมีการปรับเปลี่ยนที่แตกต่างกันนะครับ ถามว่าสวยไหม
คือต้องบอกว่าทั้ง สาม รุ่นเนี่ยโอเปิด Beauty ด้วยนะ ในการถ่ายคน Portrait ครั้งนี้นะครับ อยู่ที่ประมาณ สามสิบ เท่ากันเลยนะครับทำให้รู้สึกว่าความเป็น Beauty เนี่ยโอยกให้ สิบสี่T น่าจะมีมากที่สุดจากทั้ง สาม รุ่น ดังนั้นถ้าสรุปแล้วนะครับ ตัว สิบสี่ กับ สิบสี่T Pro เนี่ยจะออกแนว realistic ดูเป็น dramatic นะครับ ก็จะมีการดึงรายละเอียดขึ้นมา และถ้าเกิดเราเทียบ สอง รุ่นที่เป็นรุ่นใหม่อย่าง สิบสี่T กับ สิบสี่T Pro ยกให้การเก็บรายละเอียดเนี่ยไปที่ตัว สิบสี่T Pro ซึ่งทำได้ดีมากกว่า
เรื่องการถ่ายภาพนะครับเอาไปทั้งคู่แล้วนะ ไปลองเล่นมาเลยตลอดทั้งวันนะครับ ทั้งกลางวันและตอนกลางคืนรวมถึงใน indoor ด้วยนะครับ ต้องบอกว่าทั้ง สอง รุ่นเนี่ยมีโทนภาพในลักษณะใกล้เคียงกัน ด้วยความที่ว่าเขาเป็น Leica เหมือนกันนะครับ แต่ที่มันแตกต่างกันออกไปมันแอบเชื่อเฉือนกันบางจังหวะอยู่เหมือนกัน เพราะว่าถ้าเกิดผู้ได้เห็นภาพนะครับ เหมือนตัวนี้คือกล้องตัวเดียวกันแหละ แต่ว่าใช้ฟิล์มคนละตัว ถ้าฝั่ง สิบสี่T Pro เนี่ยใช้ฟิล์ม Light Fusion เก้าร้อย แต่ตัว สิบสี่T เนี่ยใช้ฟิล์มจากทาง Sony เพราะฉะนั้นแล้วลุคของภาพมันก็จะมีความแตกต่างกันบ้างเล็กน้อยนะครับ ความใกล้เคียงกับ สิบสี่ Ultra มากที่สุดจะเป็นตัว สิบสี่T Pro ครับ เพราะว่าจริตของภาพจะเป็นแนวนั้นเลย มีความ realistic นะครับ อมเหลืองนิดๆนะครับ แล้วก็ดูเป็นอะไรที่เล่าเรื่องนะครับ ดูเป็นดราม่านะครับ ขณะที่ตัว สิบสี่T ธรรมดาเนี่ย ถ่ายตอนกลางวันเนี่ยต้องบอกว่ามันออกแนวเคลียร์ใสขึ้นมาอีกนิดนึง โอเค มันมีความเป็น Leica อยู่ในนั้น แต่ว่ามันจะมีความเคลียร์ มีความใสเพิ่มขึ้นมาอีกเล็กน้อย ส่วนงานวิดีโอนะครับ ถ่ายวิดีโอ โฟร์เค มาเหมือนกันเลยนะครับ ระหว่างถ่ายเนี่ยต้องบอกว่าทีมงานของโอหรือช่างภาพของโอเนี่ยมีความเทพมากนะครับ ไม่ต่ออุปกรณ์เสริม ถือมือล้วนๆเลย มีการ movement เดินเข้าเดินออก pan ซ้าย pan ขวาทิ้วอะไรอย่างเงี้ย ต้องบอกว่าผลลัพธ์ที่ได้นะครับ ทั้งคู่ทำออกมาได้ดี เพราะว่าทั้ง สอง กล้องเนี่ยมี โอ ไอ เอส มาให้มีการกันสั่นมาในตัว เพราะฉะนั้นแล้วต่อให้คุณไม่เปิดกันสั่น ถ้าคุณเดินเป็นมี movement ที่นิ่งพอนะครับ ก็ถือว่าโอเค หรือถ้าใครรู้สึกว่าถ่ายวิดีโอแล้วไม่ชัวร์จริงๆเนี่ยจะต่ออุปกรณ์เสริมกันสั่นเนี่ยอันนี้จะยิ่งเยี่ยมขึ้นไปเลยนะครับ น่าจะดีกว่านี้ไปอีกนะ และภาพรวมเนี่ยในความคมชัดโฟกัสนะครับ pan tilt เข้ามาที่คน pan อาคารต่างๆ เข้ามาเนี่ยโฟกัสเข้านะโฟกัสไม่ได้หลุดนะครับแล้วก็ไม่มีการ jerk โฟกัสแบบวืบไปวืดมานะครับอันนี้ยังไม่เจอนะครับแล้วก็ความนิ่งในระหว่างเดินถือว่าใช้งานได้ ถ้าเกิดใครเป็นสายเอาไปทำคอนเทนต์โอถือว่าก็เป็นตัวหนึ่งที่ถ่ายวิดีโอได้โอเคนะแล้วก็สภาพอากาศตอนนั้นเนี่ยต้องบอกว่าวันนั้นถ่ายลากเลยนะ เช้ายันเย็นจริงๆ คือคนยังอ่อมอะแต่มือถือไม่มีอาการตัดหรือว่าบอกให้แบบ cool down หรือว่าอะไรอย่างนี้นะครับ เพราะว่าระหว่างถ่ายต้องบอกว่าเราถ่ายต่อเนื่องนะ ผลปรากฏว่าสามารถถ่ายได้ต่อเนื่องทั้งคู่เลย ก็ถือว่าการจัดการพลังงานตอนนี้ หรือเรื่องความร้อนเนี่ยถือว่าใช้ได้ อ่ะก่อนไปเล่นเกมแบบ performance นิดนึงนะครับสำหรับ performance เนี่ยต้องบอกว่ายินดีด้วยนะกับซีรีส์ Xiaomi 14T ในครั้งนี้ เพราะว่าใช้ชิปเรือธงของฝั่ง Dimensity มาใช้นะครับ ตัว สิบสี่T Pro เนี่ยมากับ Dimensity เก้าสามศูนย์ศูนย์ Plus ซึ่งเป็นเรือธงณปัจจุบันเลยเพราะว่า เก้าสี่ศูนย์ศูนย์ ยังไม่ออกกำลังจะออกแหละนะ แต่ยังไม่มาตอนนี้ถ้าเกิดใครอยากจะเป็นตัวท็อปสุดทางฝั่ง Dimensity เนี่ยต้องรีบซื้อณปัจจุบันนี้เลยนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ Xiaomi 14T
ใช้เรือธงของ gen ก่อนนะครับ อย่างตัว แปดสามศูนย์ศูนย์ Ultra นั่นเองนะครับ ถามว่าความแรง โอ้ยมีตัว Xiaomi สิบสี่ ที่ใช้ Snapdragon แปด Gen สาม อยู่ในมือนะครับ มันแรงเท่าไหมก็ต้องยอมรับนะครับว่า Dimensity เก้าสามศูนย์ศูนย์ Plus ยังเป็นรองตัว Snapdragon แปด Gen สาม อยู่ ก็ถ้าดูจากคะแนนนะครับ คะแนนที่ดีสุดนะ Xiaomi สิบสี่ กับ Snapdragon แปด Gen สาม นะครับ ไล่ไปเลยนะล้านเก้า Xiaomi 14T Pro ตัว Dimensity เก้าสามศูนย์ศูนย์ Plus นะครับล้านแปดแล้วก็สุดท้ายครับ Xiaomi 14T ตัวนี้ Dimensity แปดสามศูนย์ศูนย์ Ultra ล้านสามนะครับ คะแนนก็เรียงตามลำดับแบบนี้ไปเลย ถ้าเกิดเราดูdetail นะครับ ก็ต้องยอมรับว่าตัว ซี พี ยู ของ Dimensity เก้าสามศูนย์ศูนย์ Plus เนี่ยนะทำได้ดีที่สุดแต่ detail overall อื่นๆเนี่ยต้องยอมรับนะครับว่าตัว Xiaomi 14T นะครับเป็นรองหมดเลย ซึ่งมันก็เป็นควรจะเป็นแบบนั้น เพราะว่ามันเป็นรุ่นที่รองตัวตัว Pro ลงมานะครับ การเล่นเกมเองเนี่ยต้องบอกว่า Snapdragon แปด Gen สาม ยังคงเล่นได้ดีกว่า เห็นไหมคะแนน จี พี ยู พุ่งขึ้นมาที่สุดเลยนะครับ แต่โดยรวม overall แล้วก็ถือว่าเป็นมือถือที่ทำออกมาได้โอเค แล้วก็เลือกตามความเหมาะสมสำหรับการใช้งานก็แล้วกันนะ โดยรวมแล้ว สิบสี่T Pro แล้วก็ สิบสี่T เนี่ยการใช้งานทั่วๆไปก็ถือว่ายังใช้ได้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะไปเน้นเลยนะครับ ก็คือเรื่องตัว storage นั่นเอง เพราะว่าทำได้ดีคงเส้นคงวามากสำหรับ Xiaomi ในรอบนี้ ถ้าเกิดดู storage test เนี่ย โอ้ถือว่าทำได้โอเคมากๆนะครับ รักษามาตรฐานได้ดีนะครับ ตอน สิบสี่ ธรรมดาเห็นปะคะแนนก็ดีนะครับ read write เนี่ยนะครับ สี่พัน กับ สามพันหนึ่งร้อย ใช่ปะพอขยับมา สิบสี่T Pro อันนี้ดีชัดเจนเลย สามพันเก้าร้อยทับสามพันแปดร้อย นะครับ อันนี้ก็ถือว่าทำได้ดีมากๆ แล้วก็ตัว สิบสี่T ตอนแรกก็คิดว่าอาจจะน้อยกว่านี้ไหม แต่ไม่ใช่ครับ ดีเกินคาดนะ ก็เป็น สี่พันหนึ่งร้อย กับ สามพันหกร้อย นะครับ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยใช้ ยู เอฟ เอส เวอร์ชันสี่ เอ็กซ์ เอ็กซ์ นะครับ หรือว่าเวอร์ชันสี่ ขึ้นไปทั้งหมดเลย อันเนี้ยต้องชมเชยเขา เรื่องเกมเนี่ยมีคนปรามาสไว้เยอะว่าชิป Dimensity จะเล่นดีสู้กับ Snapdragon ไม่ได้นะครับ อ่ะเอาเล่นด้วยกัน สอง เกมนะ ก็คือ Genshin Impact นะครับกับอีกเกมหนึ่งที่คนเรียกร้องกันเข้ามา ซึ่งผมไม่ได้test นานแล้วกับ อาร์ โอ วี นั่นเองนะครับ เพราะบางคนบอกว่าเล่นไปแล้วก็มีปัญหานะครับสำหรับ Genshin Impact เนี่ยเข้าไปกราฟิกของเขา setup มาระดับสูงแล้วนะ โอก็เลยปรับเป็น หกสิบ เฟรม ปิด motion blur ไปนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็เล่นไปปกติเลยนะครับ เดินใน Open World นะครับ เข้าดันลงดันเล่นอยู่พักหนึ่งเลยนะ ลงดันหลายรอบมากนะครับ ผลปรากฏว่าตอนเล่นไปเนี่ยความร้อนนะครับ ก็ภายในเกิดขึ้นแค่ ห้าสิบ นิดๆเท่านั้นเองนะครับ แล้วการ cool down ของเขาก็ทำได้ในระยะเวลาอันสั้นด้วย ขณะเดียวกันตอนเล่นเกมนะครับ ถึงความร้อนภายในจะเกิดขึ้นในระดับนั้นแล้วเนี่ย ไม่มีภาพกระตุกนะครับ เฟรมดีไม่ภาพไม่ขาด แล้วก็มีความ smooth นะครับ หกสิบ เฟรมเนี่ยก็ถือว่าเล่นได้สบายๆเลย และความร้อนภายนอกครับวัสดุตัวเครื่องตัวนี้เนี่ยเป็นโลหะนะครับเขาก็น่าจะกระจายความร้อนได้ดีอยู่แล้วเป็นทุนนะครับทำให้ความร้อนภายนอกเนี่ยไม่ได้ร้อนจัดนะครับไม่ถึง สี่สิบ องศา อยู่ในช่วงประมาณ สามสิบหก สามสิบเจ็ด แตะแตะสามสิบแปด หน่อยๆ โดยความร้อนที่เกิดขึ้นส่วนใหญ่จะเกิดขึ้นที่บริเวณนี้นะ ช่วงค่อนมาทางด้านบนของเครื่อง ถามว่าเล่นมีผลไหมนานๆ ไม่มีผลนะโอมองว่ามันแค่อุ่นๆเท่านั้นเอง ต่อมา อาร์ โอ วี เป็นเกมที่หลายคนมีปัญหา ซึ่งโอ๊ตมองข้ามมันไปแล้ว มันเป็นเกมที่ไม่กินทรัพยากรเลยนะคะ วันนี้ก็เลยลอง test เกมนี้แล้วกัน ผลปรากฏว่า สามารถเล่นได้นะครับ บวกต่างๆ เล่นได้หมดเลย คือต้องบอกก่อนว่า overall ของเขาแล้วเนี่ย ตัวนี้หน้าจอของเขาเนี่ย touch sampling rate นะครับ สี่ร้อยแปดสิบ Hz นะครับ แล้วก็อัตรา refresh rate หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ Hz ดังนั้นเนี่ยการเล่นเกมอ่ะโอ๊ตมองว่ามันไม่มีปัญหาอยู่แล้ว ก็เลยไม่แน่ใจว่ามีปัญหาจากตรงไหน แต่ส่วนตัวโอ๊ตไม่เจอพูดอย่างนี้ก็แล้วกัน ต่อมาอีกเครื่องหนึ่งนะครับ เครื่องนี้เนี่ย Xiaomi 14T นะครับ ก็ชิปมันแตกต่างกันเนื้อมันเป็น Dimensity แปดสามศูนย์ศูนย์ Ultra ตัวเนี้ยโอ๊ตตอนแรกคาดหวังไว้เลยว่าน่าจะร้อนกว่าตัว เก้าสามศูนย์ศูนย์ plus เพราะว่าเป็นชิปตัวก่อน ก็ test ด้วยกัน สอง เกม แต่ว่าจะแตกต่างไปนิดนึงก็คือเกมแรกเนี่ยจะเป็น Genshin Impact นะสำหรับเกมนี้เข้าไปเนี่ยกราฟิกอยู่ระดับกลางนะครับ medium โอ๊ตก็เลยปิด motion blur นะครับ เปิดเป็น หกสิบ เฟรม ก็คือเล่นได้ปกติเหมือนกันไม่มีปัญหานะครับสำหรับเกมนี้ ส่วนความร้อนเนี่ยก็อยู่ในช่วงไล่ๆเดียวกันนะครับ ไม่ได้ร้อนจัดนะ ความร้อนภายนอกเนี่ยไม่เกิน สามสิบหก องศา ไม่เกิน สามสิบเจ็ด องศา ความร้อนภายในก็แตะ ห้าสิบ นิดๆ แล้วก็กลับลงมาที่ สี่สิบ กว่าๆ หลังจากนั้นก็เลยลอง test ดูว่าถ้าเราเกิดเราปรับให้มันสูงขึ้น ในเรื่องของกราฟิกเนี่ยได้ไหมก็ปรับมาเป็นระดับสูงนะครับ อื่นๆก็ setup เหมือนเดิม ความร้อนเกิดขึ้นจริง อันเนี้ยต้องยอมรับว่าเล่นได้ มีกระตุกบ้างเล็กน้อยใน Open World บางภาพมันก็แอบขัดๆอยู่เหมือนกัน แต่ไม่ได้เยอะนะ หลังจากนั้นเนี่ยดูความร้อนภายในที่เกิดขึ้นเนี่ยแตะ หกสิบ แล้วก็มา ห้าสิบ กลางๆ ห้าสิบ ปลายๆ ช่วงนี้นะครับ แต่ถามว่าเล่นได้ไหมก็เล่นได้นะครับ ความร้อนภายนอกอาจจะร้อนนิดนึง ถ้าเกิดเราปรับกราฟิกไประดับสูงก็แตะเกือบ สี่สิบ องศานะ ก็ประมาณนี้สำหรับการเล่น Genshin ส่วน พับ จี อีกเกมหนึ่งที่โอ test มาเนี่ยไม่ได้เจอปัญหาอะไร คิวมันเดินบวกมันมากนะครับ หน้าจอเครื่องนี้โอจับถนัดมือกว่ารู้สึกว่าความที่เขามาเป็นเหลี่ยม เล่นเกมมันเข้ามือกว่าตัวนี้ที่มีความโค้งๆหน่อยนะ อันนี้เป็นความชินส่วนตัวความชอบส่วนตัวไม่ว่ากันแล้วแต่คนชอบนะครับ แล้วก็ พับ จี ปรับเป็น frame rate แบบสูงสุดเลยแบบลื่นไหลเลยแบบ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมเลยนะครับ ก็จังหวะเล่นเนี่ยเล่นได้นะ ภาพสวยแล้วก็ไม่มีจังหวะที่ติดขัดนะครับ ในเรื่องการควบคุมหรือ touching เองสามารถทำได้เล็งยิง คือ skill โอ๊ตไม่ได้ดีโอยังรู้สึกว่าเล่นเครื่องนี้เนี่ยไม่ได้มีปัญหาเรื่องการเล็งยิงอะครับโอสามารถเข้าไปบวกเข้าไป kill ได้นะครับ เรื่องจอทำมาได้เหมือนกันอย่างกับแกะ มันมีส่วนที่แตกต่างกันเล็กน้อยมากๆนะครับ สิ่งที่เขามีให้มาเหมือนกันก็คือ Sizing หกจุดหกเจ็ด นิ้วนะครับ ตัวนี้เป็นหน้าจอ AMOLED หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์ ดังนั้นความ smooth ลื่นไหลในการ scroll เนี่ยก็ถือว่าทำมาได้โอเคมากๆทีเดียวนะครับ สิ่งที่แตกต่างกันก็คือ Power Modulation นะครับ เพราะว่าตัวธรรมดาให้มาที่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ แต่ตัว Pro จะให้มาอีกเท่าหนึ่งนะครับ สามพันแปดร้อยสี่สิบ เฮิร์ตซ์ อื่นๆเนี่ยก็แทบจะเหมือนกันนะครับ ความสว่างได้สูงสุดนี่ที่ ห้าร้อย nit นะครับ แล้วก็peak ได้อีกถึง สี่พัน nit นะครับ แล้วก็รองรับ เอช ดี อาร์ เท็น plus Dolby Vision นะครับ ดี ซี ไอ พี สาม ดังนั้นในแง่ของการดูคอนเทนต์เรื่องภาพโอไม่กังวลเลยนะ มันทำมาได้โอเคมากๆอยู่แล้ว แต่เรื่องเสียงอาจจะมีนิดนึงเหมือนกันที่โอรู้สึกได้ อย่างเนี้ยนะครับโอดู Netflix เนาะ Xiaomi 14T นะครับขอบด้านข้างเหลือเล็กน้อยดึงขยายได้เต็มจอนะครับ
ตายด้วยปากกระสุนกลางตายเพราะความ
ภาพดีรายละเอียดดีเลยเรื่องเสียงเนี่ยแหละนะครับที่โอ๊ตเจอมา
เพราะทำเช่นนั้น ทำให้เผ่าพันธุ์ตนถูกทำลาย
จริงๆ เสียงเนี่ยมันก็ดังดีแหละ ถ้าเกิดเราเปิดดังสุดนะครับ แล้วก็แนะนำถ้าเกิดดูคอนเทนต์เปิด
หากพาทุกคนสู่ความ ตาย
Dolby Atmos ด้วย เพื่อมิติที่มันดีมากขึ้น
ความเป็นกลางจะไม่สร้างรูปปั้นให้เจ้า
แต่โอ๊ตมองรู้สึกว่าถ้าเกิดเราเปิดดังสุดๆเนี่ย
แต่มันจะช่วยรักษาชีวิตเจ้าเอาไว้
มิติดีเสียงดีจริง แต่แอบลุ้นๆเหมือนกันว่าเสียงมันจะเกินๆนิดนึง เห็นมีบางคนนะครับคอมเมนต์ประมาณว่าเจอเหมือนกันปัญหาว่าเสียงลำโพงแตกสำหรับ Xiaomi 14T นะครับ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า ไปดูคอนเทนต์อะไรมา ส่วนตัวยังไม่เจอ แต่ก็ รู้สึกว่าเสียงมันแบบ
อะไรมนุษย์จะจ้างผู้คุ้มกันเพิ่มเวลาเดินทาง
ถึงขีดจำกัดของลำโพงของมันแล้วเหมือนกัน นะครับ พอตัดสลับมาที่ตัว 14T Pro นะครับ จอเหมือนกันนะ เหลือขอบเล็กน้อยดึงได้สำหรับ Netflix ความคมชัดดีสีสันดีนะครับ แต่เรื่องของเสียงเนี่ย มันแตกต่างกันนิดนึงสำหรับ feeling โอบอกไม่ถูกนะครับ ว่าตัวเนี้ยต่อให้เราเปิดเสียงดังสุดนะ
พร้อมหรือยัง
แล้วก็เปิดตัว Dolby Atmos มิติมันดี
จนนางล่อมา
มันไม่ถึงทางตันของลำโพงนะ ไม่ถึงติด limit ขนาดนั้น มาฟังเพลงกันบ้างนะครับ
I'ma need to hear you say it out loud.
เสียง voice ดีเลย โปร่งใส
'Cause I love it when my name slips out your mouth.
ดนตรี ดี แล้วถ้าเป็นแบบเพลงแนวแบบ hard ขึ้นมาหน่อยนะดนตรีหนักๆขึ้นมานิดนึงนะครับ อย่างอ่ะมาฟัง Green Day เนาะ ก็จะรู้สึกว่ากีตาร์มันเพราะเสียงกลางเสียงสูงเนี่ยมันดีนะครับ แต่จังหวะที่drum ขึ้นหรือจังหวะที่เป็นแบบมีเสียงกลองหนักๆขึ้นมาเนี่ยโอ้บอกว่าไม่ค่อยได้ยินเท่าไหร่นะจากการฟังนะครับ มันมาแบบเบามากอะเห็นปะ กระดงกระเดื่องมันไม่มาเลยอะ มันออกไปเสียงกลางซะมากกว่า เอาล่ะมาสุดท้ายแล้วนะครับโอจะป้ายยาแบบนี้แล้วกันซื้อไม่ซื้อไม่รู้แหละสำหรับ Xiaomi 14T เป็นตัวหนึ่งที่โอมองว่าเป็นตัวคุ้มค่า เพราะราคาของเขาเนี่ย หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ราคาถือว่าอยู่ในช่วงราคาดีมากนะครับ ในราคานี้คุณจะได้กล้องความเป็น Leica แต่จะมีความใสขึ้นมา คุณผู้หญิงน่าจะถูกใจกัน ขยับขึ้นมาไปที่ตัวรุ่นพี่เนี่ย สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท โอเค มันครบจบทุกอย่างเลย ชิปก็มาแรงกว่าอะไรก็ดีกว่านะครับว่าตั้งแต่วัสดุอะไรอย่างเงี้ยแต่ราคาเนี่ยถ้าคุณไหวคุณไปได้เลย และจริตของภาพก็จะมีความหนักแน่น dramatic เล่าเรื่องด้วยนะครับส่วนการใช้งานอื่นๆผมมองว่าแทบไม่แตกต่างกัน คือ ถ้าเกิดเราเป็น user ทั่วไปมันเพียงพอมันเหลือทั้งคู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นความเชื่อเฉือนกันน่าจะเป็นตรงนี้แหละ และอย่างหนึ่งคือถ้าเกิดเราไปหาโปรดีๆ ก็สามารถไปหาได้เพราะเขาจะซื้อราคาเต็มอาจจะหลุดช่วง pre-order มาแล้วเนี่ยของแถมอาจจะไม่หวือหวาสักเท่าไหร่ สำหรับตัวนี้ครับ สิบสี่T เนี่ย ก็โอ๊ตมองว่าตัวนี้มันมีความขาดไปบ้าง ชิปอาจจะไม่ได้แรงที่สุด ขาดฟังก์ชันขาดฟีเจอร์บางอย่างไปลำโพงอาจจะไม่ได้หนักแน่นขนาดนั้น ไปลองหน้าร้านอีกทีนึงก็ได้ ถ้าเกิดคุณลองแล้วรู้สึกว่า feeling มันรับได้ ก็โอเค มันไม่ได้มีปัญหาอะไร ทั้งคู่มันมีดีแตกต่างกันก็ไปลองเลือกกันดูได้นะครับ ก็ถ้าเกิดมีคำถามก็ถามกันเข้ามาก็ได้ครับ เดี๋ยวเข้าไปตอบกันอย่างแน่นอนนะครับ ช่องเราเป็นช่องที่ชอบตอบคำถามกันอยู่แล้วนะครับ เหมือนส่งจดหมายถามตอบกันนะครับสำหรับวันนี้ยังไงคงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ